นะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่อยากจะแนะนำตัวหินลับที่เป็นรุ่น สิบ นิ้ว เป็นหินลับเปียกและลับแห้งอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆทุกวันนี้เราก็ใช้อยู่นะครับช่างชินเขาก็ใช้อยู่เพราะว่าสะดวกดีเพราะว่าตอนนี้เวลาจะใช้ลับ สิ่วลับใบกบอะไรเงี้ยนะครับบางทีลับมือกว่าจะเตรียมการช้าเปิดเครื่องลับเลยตรงนี้รับเร็วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับ ครับก่อนอื่นขออ้างอิงคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นกันนะครับว่าข้าพเจ้ามีเวลา หก ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ข้าพเจ้าจะใช้เวลา สี่ ชั่วโมงแรกในการลับขวานให้คมนั่นหมายถึงว่าการลับคมนั้นสำคัญมากนะครับหมายถึงการเตรียมงานที่ดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ สำหรับราคาตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนของฝรั่งเขานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของจีนนะครับผมก็ขายที่ราคา สี่พันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับมาหน้าร้านเดี๋ยวเราก็ลดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดในคลิปกันครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากแกะกล่องกันเลยนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดก็จะเป็นล้อที่เป็นหินด้านหนึ่งนะครับหนาสองนิ้วอีกด้านหนึ่งก็เป็นล้อสำหรับ ผ้าสักหลาดสำหรับ ขัดคลีบหรืออะไรนะครับอย่างนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น nameplate เห็นเป็นรหัส NTS สองห้าศูนย์ ก็คือรุ่น สิบ นิ้วนะครับ ครับสำหรับล้อตรงนี้นะครับเป็นหินที่มีน้ำหนัก ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ความละเอียดก็อยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้เขาก็ให้ถาดสำหรับใส่น้ำมาด้วยนะครับถาดตรงนี้ก็จะมีระดับบอก max บอก min นะครับก็ท่านก็ใส่ให้อยู่ประมาณอยู่ในระหว่าง max กับ min นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวประคองจิ๊กลับนะครับตัวนี้เขามีปรับระดับได้นะครับเราก็เสียบลงไปนะครับอ่าเสียบลงไปตรงนี้แล้วก็ล็อกแล้วก็ อ่าล็อกทั้งสองข้างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวจับ ตัวพวกสิ่วหรือว่า อุปกรณ์ที่เราจะเอามาลับนะครับตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับ อ่านะครับอย่างนี้นะครับ ครับส่วนตรงนี้เขาก็มีตัวล็อกนะครับถ้าก็ชนนะครับแล้วก็ล็อกล็อกตึงๆมือนะครับ ครับสำหรับ gliding area คือให้อยู่บริเวณนี้หมายถึงว่า จุดที่ท่านจะเอาเอาใบลงไปขัดหน้าหินเนี่ยนะครับ ครับจริงๆเขาก็จะให้ตัวตั้งองศามาด้วยนะครับเราก็จะใช้ตามที่เขาแนะนำมาก็ได้นะครับจะเป็นยี่สิบห้าหรือว่าสามสิบองศาการตั้งองศาเราจะมาตั้งที่ตัวแกนข้างหลังก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดูแนวขนานนะครับโดยเราดูจากหน้าหินนะครับเราใช้ไม้หรือว่าไม้บรรทัดก็ได้แล้วก็เช็คให้แนวขนานนะครับ ครับทีนี้ว่าการรับเนี่ยรับด้านบนก็ได้หรือว่ารับด้านข้างก็ได้นะครับอ่ะก็มาเสียบเข้าที่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ครับแล้วเราก็ใส่ตัวจับใบอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ได้เหมือนกันนะครับรับรับหน้าหรือว่ารับข้างแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ครับทีนี้มาดูตัวที่เราก็ใช้อยู่นะครับทุกวันนี้บางทีเรารับเนี่ยรับพวกกบหรือว่าสิ่วที่เราใช้อยู่บางทีเราก็ ไม่อยากเสียเวลาเราก็ใช้วิธีตรงนี้แหละครับรับเร็วเลยนะครับอันนี้ช่างชินเขาก็ใช้อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ใช้จริงมาได้สักพักแล้วครับไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับครับอันนี้ รับเสร็จแล้วเราก็ทิ้งน้ำไปแต่ว่านี่อันนี้ช่างชินก็ไม่ได้ขูดนี่แหละครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเศษจาก ที่ช่างชินเขารับไว้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ นะครับก็ถือว่า เนี่ยครับพวก เศษที่เป็น ใบกบหรือว่าสิ่วนี่แหละครับ ครับก่อนใช้เนี่ยต้อง เติมน้ำลงไปก่อนนะครับก็ดูที่ max level เลยนะครับ เนี่ยผมเติมน้ำไปเนี่ยยังไม่ทันไรเลยครับเขาก็ดูดน้ำเข้าไปให้อิ่มตัวเพราะฉะนั้น เริ่มต้นเนี่ยก็เหมือนหินที่เราใช้กันอยู่นะครับจะต้องมีการ เติมน้ำให้เขาดูดให้อิ่มตัวก่อนนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับอ่าอย่างเงี้ยเวลาเขาอิ่มตัวเนี่ยเวลาคายขี้หรือว่าคายเศษก็จะดีกว่านะครับ ครับเนี่ยผมก็ใช้อยู่จริงเดี๋ยวเป่าฝุ่นสักนิดนึงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันเลยนะครับ อ่านะครับตรงนี้เขาก็จะหมุนแล้วก็ ดึงน้ำออกมานะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะลองรับสิ่วอย่างเงี้ยกันดูเห็นไหมครับอันนี้ก็เริ่มไม่คมแล้วมีสนิมอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองรับกันดูนะครับ ครับถ้าเป็นสิ่วบางทีเรารับด้วยมือเนี่ยนะครับ มุมก็จะเอียงเห็นไหมครับ ด้านหนึ่งก็จะเห็นแสงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองสไลด์แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ก็เหมือนแบบรับไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้หินเนี่ยเบอร์ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับก็จะช่วยให้การ รับนั้นเร็วขึ้นนะครับ อ่านั่นแหละครับความเร็วเขาก็จะค่อยๆเดินอ่านะฮะเราก็สไลด์ไปนะครับ เห็นไหมครับค่อยๆสไลด์ไปให้เต็มหน้าหินอย่างเงี้ยง่ายไหมครับเร็ว ก็สำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาในการรับสิ่วรับใบกบอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมช่วยได้อย่างดีเลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เรารับเดิมทีรับเนี่ยมันจะโค้งมากนะครับแล้วก็กินไม่เสมอกันเราก็เลยรับเริ่มแรกเนี่ยเราก็ล้างทิ้งไปก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่านะครับเห็นไหมครับก็ เริ่มกินล้างเมื่อกี้ที่เอียงใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาก็จะกินปรับหน้าให้ตรงนะครับ ครับถามว่าเร็วกว่ามือไหมแน่นอนครับเร็วกว่ามือนะครับเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ ขาวแล้วนะครับ ครับเราก็มาดูใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็จะเงาแล้วนะครับรับเต็มหน้าแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ว่ามันก็จะมีครีบอยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็นครีบนะครับถ้าท่านที่มีหินมือก็ไปรับหน้ากับหินมือก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะคมเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้ได้ฉากแล้วเห็นไหมครับ ตรงเลยนะครับ ครับหรือว่าถ้าเกิดท่านอยากจะใช้เบอร์ละเอียดเนี่ยอันนี้เป็นกากเพชรเบอร์พันเบอร์แปดร้อยเนี่ยก็ละเอียดขึ้นนะครับที่เรามีจำหน่ายเนี่ยฮะเป็นหน้าหินเลยอาจจะใช้มือนิดหน่อยแต่ว่าก็จะช่วยล่นระยะเวลาของท่านไปได้เยอะเลยนะครับจากเราใช้เครื่องช่วยนะครับแล้วเราลบครีบเนี่ยตรงนี้ฮะเราก็มาใช้ ตัวหินกากเพชรเบอร์ละเอียดนะครับรับ ครับเดี๋ยวเราลองตัดกระดาษดูครับ อ่าครับก็ใช้ได้อยู่เลยครับ นะครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งคุณภาพที่เรารับได้เนี่ยจะคมไม่คมขึ้นอยู่กับชนิดของตัวสิ่วชนิดของเหล็กด้วยนะครับอันนี้จะเป็นของถูกของเราเป็นของจีนเนี่ยนะครับก็แค่อันละร้อยกว่าบาทแต่ถ้ายี่ห้อดีๆเนี่ยตรงนี้จะเงามันแวบเลยแล้วก็ตัด คมจะดีกว่านะครับ หรือว่าเราจะรับใบกบเนี่ยนะครับแต่ว่าตรงใบเนี่ยเขาค่อนข้าง ตรงอยู่แล้วได้ระนาบอยู่แล้วเราไม่ต้องมาล้างเหมือนตัวสิ่วที่เรา เรารับก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ตรงอยู่แล้วนะครับ เราก็เช็คจากตัวองศาเก่าเขาได้เลยนะครับ ครับนะครับเราท่าลงไปเราปรับองศาให้ได้นะครับเสร็จแล้วเราหมุน เนี่ยนะครับเราก็ลองหมุนดูนะครับแล้วเราก็ดูมุมนะครับ อ่าเนี่ยแหละครับมุมก็ได้แล้วนะครับมุมสัมผัส ครับเสร็จแล้วเราก็รับได้เลยนะครับ นะครับเราก็รับเนี่ยฮะสไลด์ไปสไลด์มาอย่างเงี้ยนะครับ สไลด์ไปช้าๆนะครับค่อยๆสไลด์ อ่านี่แหละครับ เริ่มกินเท่ากันแล้วเห็นไหมครับเร็วดีครับ เวลารับเราอาจจะกดหน้าใบ กบเราด้วยนะครับช่วยประคองแล้วก็สไลด์ไปสไลด์มาอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้น้ำเนี่ยครับน้ำเขาก็จะไหลขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นการ ระบาย เศษเหล็กได้ดีเลยนะครับ อ่าแล้วครับได้แล้วนะครับเร็วดีนะครับอันเนี้ย ครับบางทีเราก็ใช้ เนี่ยนะครับกากเพชรตรงนี้ลูบหน้าเลยจะเร็วกว่านะครับเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวลองนะครับ เนี่ยครับก็ใช้ได้นะครับ ความคม เนี่ยครับ ทีนี้ก็มีทางบ้านนะครับถามผมมาว่าอย่างเนี้ยครับมีดกลึงเนี่ยรับยังไงสำหรับตัวหินตัวนี้รับได้นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องทำอุปกรณ์ช่วยตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำอุปกรณ์เสริมได้อย่างเงี้ยครับผมก็ทำอุปกรณ์เสริมมานะครับใส่เข้าไปตรงนี้เป็นสิบสองมิลเราก็เจาะรูสิบสองมิลแล้วก็มีตัวล็อกท่านทำเองก็ได้นะครับไม่ยากนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเราก็ตั้งองศาเนี่ยนะครับตรงนี้ตรงปลายตรงนี้ปลายนะครับเราก็ตั้งไว้เป็นรูปตัว V ตรงนี้ก็จะมีความโค้งอยู่ใช่ไหมครับเราก็รับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเราก็ตรงนี้ผมทำให้เป็นจุดหมุนนะครับหมุนได้อย่างเงี้ยนะครับนะครับมุมเราให้ได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับเราก็จับปลายไว้อาจจะเป็นการดัดแปลงนะครับเนี่ยฮะ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะง่ายเห็นไหมครับตรงนี้เป็นตัว V เราก็รับไว้นะครับ ถ้าท่านอยากนั่นท่านก็เหมือนมีด้ามเยอะหลายอันท่านก็ทำเลื่อนตัวนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ได้เป็นปลอกเนี้ยครับเลื่อนแล้วตรงนี้รับไว้อย่างเงี้ย นะครับเนี้ยง่ายนะครับ ครับเดี๋ยวลองลองดูเนี่ยฮะ อ่าเห็นไหมครับข้างหลังก็ จะโดนคมมาอย่างนี้นะครับ ครับทีนี้ว่าถ้าเป็นด้านคลีบเนี่ยเราก็ใช้ตะไบอันนี้ใช้ตะไบท้องปิงก็ได้ฮะท้องก็จะโค้งเห็นไหมครับตรงนี้ เราก็เอาตะไบนะครับเนี่ยฮะ ขัดเก็บคลีบสักนิดนึงนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ อ่าแค่นั้นเองเนี่ยก็คมแล้วนะครับ ครับหรือว่าอันนี้จะเป็นตัวใบกบสามนิ้วนะครับอ่าก็หน้าสัมผัสก็ยังรับได้อยู่นะครับตรงนี้ครับเราก็ปรับองศาให้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็รับเลยนะครับนะฮะ สไลด์ไปสไลด์มาเหมือนกันนะครับ สำหรับใบกบสามนิ้วนะครับ ตรงนี้หลุดหลุดหน้าหินนี่ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยอ่าพอดีอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับตรงนี้หลุด อ่าเนี่ยหน้าสัมผัสนะครับก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับก็คมเลยนะครับ ส่วนตรงด้านสักหลาดเนี่ยให้เปียกน้ำสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอาตัว เหมือนอุป น้ำมันที่ช่วยชโลม ก็คือเขาจะมีเป็นหลอดนะครับน้ำมันที่ช่วย ในสักหลาดแต่เดี๋ยวนี้ผมจะลองตัว ตัวไขปลาวาฬดูนะครับว่ามันจะได้ผลยังไงไม่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ครับหรือว่าจะเป็นมีดนะครับมีดเนี่ยท่านก็รับอย่างนี้ได้เลยนะครับ นะครับอ่านะครับ นะครับเนี่ยเสร็จแล้วท่านก็มา เนี่ยนะครับมีดก็มา ปัด ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ นะครับอ่า เนี่ยครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวหินลับรุ่นเปียกและแห้งสิบนิ้วตัวนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม